เมื่อน้องเจมส์พี่พร้อม น้องอังเปาแล้วก็พี่ๆทีมงานจะ surprise วันเกิดให้กับน้องพรีมงานนี้จะสำเร็จไหมไปดูด้วยกันเลยค่ะ
To you ดับแล้ว Happy birthday บังไม่ใช้ไฟ
คือเอ็นดูพี่เจมส์มากเลยกะว่าจะให้ surprise แต่เทียนวันเกิดดันดับซะก่อน
ดับแล้วจุดไหนเร็ว
เป็นการ surprise วันเกิดที่น่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูมากเลย มีการบอกให้เจ้าของวันเกิดทำเป็นไม่รู้ด้วยอะ
ไม่เห็นไม่เห็นเอาใหม่ใหม่ใหม่ บังเอิญจัง เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ห้าสี่สามสอง action Happy birthday
ยิ่งดูก็คือยิ่งเอ็นดูเทียนดับถึงสองครั้งเลยอะว่า แต่วันนี้พี่พรีมจะได้เป่าเทียนวันเกิดหรือเปล่านะ
เอาเอาไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
วันเกิดปีนี้ขอให้พี่พรีมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ รอดูซีรีส์เรื่องใหม่ของพี่ๆอยู่นะคะ